นี้แอมกาเทียนะกาเทีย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  กาเทีย รุ่นนี้ อดี อาการ มาซีระเบิดนาซีระเบิดระเบิดหนึ่งข้าง นะครับถามกันมา ผมก็ตอบไปถูกอ่ะดูแล้วกันผมก็มั่วนะ อืม มันระเบิดผมก็หาของเก่าๆใส่เข้าไปเพื่อซ่อมตามงบ ที่ต้องการกันนะ อยากซ่อมถูกๆก็ของเก่าๆนะ เรามาดูอาการนะอาการอาการไฟ ไฟมันจะเกินอยู่ฝั่งเดียวเมื่อเล็งสัญญาณเข้าไปนะ อืมจะเริ่มยังไงดีล่ะ เสียบไฟเข้าไปก่อนเนาะ ไฟเข้าไปก่อน ก่อนเลย จ่ายไฟเข้าไปแล้วนะ เพิ่ม จ่ายไฟเข้าไปแล้ว อ่า จ่ายไฟเข้าไปแล้วนะ อันนี้ผมใช้ไอ้นี่วัดดีกว่าตะขบเพื่อเห็นง่ายดี เมื่อวัดไฟลบ ไฟบวกอ่า ลบบวกนะ นะ อ่าวัด square มันไม่มีมา มันบ่งบอกอะไรแปลกๆแล้วนะ อ่ะเราจะเริ่มไงดีเนาะเอาเป็นว่าไอ้คาร์ดี ไม่ต้องคิดอะไรมากเลย เหมือนเดิมที่บอกมันจะมีขึ้นมาฮะแล้วก็ สุดจะบรรยายไปอ่านเอานะ ในเว็บไซต์มีเยอะผมก็หามาตาม เว็บไซต์นั่นแหละ แปลไทยเป็นไทยก็ทำให้ดูกันนะ อ่ะมันมีเยอะมันมีเยอะมันพื้นฐานของมันมันเป็น switching ตัวนึงแหละ แล้วมันก็พาเสียงเข้าไป นะแล้วก็มีตัวกรองเสียงออกมา ส่วนขยะที่เหลือก็ทิ้งลงกาวไป ประมาณนี้แต่แต่คนจะคิดนะ อย่าเชื่อผมผมก็มั่ว นะ อ่าไปลบอ่า ทีนี้ เราลองเล่นนี้เนี่ย อืม อืม นะนะดูดูไฟนะ นี่เป็นฟังไฟอันนี้ไฟบวกอันอันนี้เป็นลบอยู่ อันเป็นบวกนะ ดูด้านบนนะด้านบนนะผมแตะแตะเนี่ยปะปืดพอเครื่องเริ่มมอดปุ๊บไฟมันบวกเพิ่มขึ้น เห็นอยู่เนาะ ไออาการสีแตกยอดฮิตแต่ละเครื่องไม่เหมือนกัน ผมไม่รู้เพื่อนๆร่วมโลกเขาซ่อมมันยังไงผมก็ไม่รู้ เพราะผมก็ ไม่เก่ง วิชาการหลักการ ส่วนไฟลบจับ มันไม่ไปไหนมันก็เป็นพื้นฐานการเมื่อวงจรทำงานแล้วไฟจะตกธรรมดา นะ ส่วนไฟบวกมันขึ้นไปมากมายนะ ขึ้นไปเยอะขึ้นไปร้อยกว่าโวลต์แล้วนะสีถึงแตกตอนนี้ผมใส่สี่โวลต์สูงเอาไว้เพื่อมาทำให้ดู อ่า ลองง่ายๆนะเนี่ยมัน ดันพอจับเปิดแล้วมีพันออกมาซะด้วยสแควร์มาซะด้วย แล้วมีโค้งมาขึ้นซ้ายอยู่ด้วยเนาะ อ่า นั่นเลยจับ เอ ซี ดู นะ อ่า เดี๋ยวอึ๊บอ่า นะผมจะ พิมพ์หาอะไรทำเนี้ย อ่ะ มันมีฮะมันมี square มาอยู่หลังจากที่เป็นคอมพิวเตอร์สามเหลี่ยมสร้างขึ้นมาแล้ว อ่า นี่มันแปลกมันหายไปไหน นะ ทำไมไฟมันถึงเกินฝั่งเดียวได้ งงครับ คลายไฟออกก่อน ซ่อมแบบไม่ต้องคิดซ่อมแบบโง่ๆนะ ผมก็มึนๆเหมือนกัน ทำจังตังไม่เหลือ ถอดมาแล้ว นะ อย่างได้จะเป็นตระกูล ไอ อาร์ ไม่น่าพลาด เดาเอา เพราะเพื่อนบอกมาผมเองก็ไม่รู้ตัวนี้เปลี่ยนหมดแล้วตัวนี้เปลี่ยนแล้ว เปลี่ยนจนหมดแล้วครับเหลืออย่างเดียวตัวนี้จะเปลี่ยนคนซ่อมแล้วเพราะซ่อมอะไรก็ใช้ไม่ได้ นะยัดเข้าไปใหม่ ยัดลงไป เรายัดลงไป นะผมยัดลงไปอยู่ อ่า เอาตั้ง ดี ซี ไปดีกว่า ตั้ง ดี ซี ไปก่อนแต่ไฟเข้าเครื่อง ปึ๊บ นะดีเลย์ต่อ เอาเอาเอา มีไฟอยู่ด้วย แบ่งวอลลุ่มไว้ก่อน ไฟออกอยู่ด้วย ปึ๊บ ดังด้วยนะครับมีเสียงดังด้วย นะเห็นไหมขนาดที่เสียงดังแล้วไฟวิ่งขึ้นเอง automatic ดีเหลือเกิน ส่วนอีกฝั่งหนึ่ง อ้าวอีกฝั่งหนึ่งไฟตกนะ อ้าวไฟลบตกไฟบวก นี่ก็ปกติอันนี้ก็ปกติ การมาเปรี้ยวอะ ช่างที่เก่งแล้วก็อาจดูแล้วขำๆแต่เพื่อนที่ยังไม่รู้ก็คงจะงงๆนะฮะ อาการแบบนี้ ทำไงดีเอ่ยเปลี่ยนหมดแล้ว เปลี่ยนคนซ่อมเลยครับ สงสัยมันเปลี่ยนหมดแล้วแล้วก็ถอดพวกนี้ออก นี่ครับแผงนะ ว่างมาหน้าร้านแล้วรถเหยียบ ไปหาแผงใหม่มาใส่ แผงเก่าแผงใหม่ อ้าวอะไรเก่าอะไรใหม่ตอนนี้ ลองก่อนนะครับลองง่ายๆ อึ๊บอ่ายัดเข้าไปแล้ว นะ อ่าผมปิดขึ้นไปแล้วอ่านะ ผมจ่ายไฟเข้าเครื่อง ใหม่ควันออกอ้าวนึกเป็นเครื่องของควัน ควันไม่ออกน่าใช้ได้ ปึ๊บ วัดอ้าว นาน ดังครับเห็นแบบนี้แล้ว ไม่น่ารอด ผมก็มั่วลองดิ ออกมาแล้วครับเสียง ชัดเจนนะดู ดูไฟบวกมันจะขึ้นอีกไหมเอ่ยเนาะลองเปิดเสียงเข้าไป ไม่เพิ่มแล้วครับ เป็นอันว่าตอนนี้มันฟื้นแล้วใช้ได้แล้ว ให้อาการไฟเกิน ไฟวิ่งเอง ตัวเสียมันอยู่ในนี้เนี่ยแต่ผมเปลี่ยนได้หมดแล้วมันก็เหลืออีกสองสามตัว มีแค่นี้คงจะหากันได้เนาะไม่ต้องบอกตัวไหนเสียหรอก จบครับ นะ เวลาถามอย่าถามมาตัวไหนเสียไม่รู้นะหาเอาเอง